สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel หลังบ้านชากาแฟและเพจ ใส่นมผงแดรี่ริสลงไปในชามได้เลยค่ะ ตามด้วยครีมเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทรายลงไปได้เลยค่ะ เราจะใส่น้ำร้อนไปที่ปริมาณ 1,000 ml ของนมสดและส่วนผสมต่างๆให้ละเอียดเข้ากันดีค่ะ จากนี้เราก็ใส่นมข้นหวานและนมข้นจืดที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ กันได้เลยค่ะ ในสูตรนี้เมื่อเราชงเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้น้ำนมสดปริมาณอยู่ที่ 1,300 เกือบ 1,400 ml เลยค่ะ นมสดสูตร 1 ลิตรพร้อมขายแล้วค่ะ